สวัสดีครับ ก็ ผมการนะครับ มาดูกันครับว่า รุ่นรวยปลดหนี้นะครับ ผมเก็บอะไรไว้มั่งนะครับ นี่ครับ รายการที่ผมเก็บไว้นะครับ สองเหรียญนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็ปล่อยเนาะ อันนี้ อันนี้ลูกค้าประมูลไปแล้วนะครับ รอส่งนะครับ พรุ่งนี้ครับ ก็อันนี้ครับอัลปาก้าครับ ยังไม่ไปนะครับ โค้ดครับสามเก้าหก นะครับ มาดูครับว่า สองเหรียญผมเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ นี่ครับ มีแค่สองเหรียญในรังครับ รายการที่เจ็ดเนาะ เป็นอัลปาก้านะครับ อัลปาก้านะครับ ลงยาเขียวขอบแดงนะครับ ที่ ชอบเลยนะครับ ก็คือ สีเขียวเนาะ เดิมเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วครับ สวยนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ เลขโค้ดครับ เลขโค้ดแค่สองหลักนะครับ ห้าแปดเนาะ นี่ครับ สวยครับ องค์นี้ บอกเลยครับ ราคา ไปไกลแน่นอนครับ อัลปาก้า ลงยาเขียวนะครับ มารายการต่อไปครับ ที่ผมเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ตองหนึ่ง เนื้อเงินครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ลงยาน้ำเงินครับ ขอบแดงครับ ไงครับ หน้ากากทองคำ หลวงพ่อพัฒน์คมคมครับ ปุญญกาโมนะครับ ดูครับ ลงยาครับเนียบนะครับ ดูครับไกล รวยปลดหนี้นะครับ เลขโค้ดครับ หนึ่งศูนย์หกครับ รอบที่แล้วก็ตามอยู่นะครับแต่มันดัน ดันออกหกศูนย์สามเนาะแต่จะออกออกเป็นสามศูนย์หกก็น่าจะโดนนะครับ <laughs> ก็ นี่ครับ เนื้อเงินตอนนี้รู้สึกว่า น่าจะขึ้น ห้าพัน ไปแล้วนะครับ สำหรับเนื้อเงินครับราคาขึ้นไวมากครับ รวยปลดหนี้ครับ ท่านใดเก็บได้เก็บครับ สำหรับสององค์นี้ครับผมเก็บไว้นะครับ เหรียญเงินก็มีเหรียญเดียวในรังนะครับสำหรับ สีนี้นะครับ ตามจริงในรังมีเนื้อเงินสอง สองเหรียญเนาะ ก็จะเป็นสีสลับกันโดยจะเป็นสีแดงขอบน้ำเงินกับ น้ำเงินขอบแดงนะครับหน้ากากทองคำเหมือนกันครับ สวยครับ และส่วนนี้ครับมีช่องเหรียญในรังครับ อัปปาก้า มีมีหลายสีอยู่ครับแต่สีเขียวนะครับ มีแค่ช่องเหรียญในรังครับดูครับ คมครับหลวงพ่อพัฒน์ เห็นไหมครับ ปุญญากาโมครับ ชอบนะครับสีนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบเลยนะครับสีนี้ครับจะน้องๆเนื้อเงินเลยนะครับ สำหรับในหลังนะที่ผมว่าสวย สวยรองอันดับเนื้อเงินนะครับ ก็เนื้อเงินมีสองเหรียญอันนี้ก็อันดับสามแหละครับ แต่แล้วคนชอบเนาะ บางคนเขาก็ชอบอัลปาก้าซาตินนะครับ แต่สำหรับผมผมให้อันนี้เป็นเบอร์สามนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะตองซ่องเป็นเบอร์สอง อัลปาก้า สีเขียวเนี่ยผมให้เป็นเบอร์สามนะครับก็ ความชอบส่วนตัวนะครับก็ทุกคนชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันครับว่า ใครให้เบอร์ไหนเป็น รายการไหนเป็นเบอร์หนึ่งรายการไหนเป็นเบอร์สอง รายการไหนเป็นเบอร์สามนะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ